สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็มาดู จัดห้องครัวกันนะฮะเนาะแมงทับภูนะฮะว่าจะถึงไหนแล้วนะครับผมเนาะก็เพิ่งมานะฮะเนาะซี อ่านี่นะครับผมเนาะ อ่า นี่ฮะ ก็เขาจัดมาแล้วค่อยๆจัดนะ เอฟ ซี ผมจะได้ไปล้างถ้วยอีกนะฮะฝุ่นมันเยอะนะฮะ เอฟ ซี อ่า นี่นะ อืมนะฮะ นะฮะ อ่านี่ครับ อ่าลุงก็มานะลุงมา ถ่ายลุงดีกว่านะฮะ อ่า
ไปได้อันกินกับมาเอ็ด แมงทับภูที่ปักหลักอยู่นี่เล่นบ่
ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะครับผม
ฮะ
อยู่ไปเรื่อยๆครับผม
ว่าคือว่าเป็นตา บ่มั่นคงเลยอยู่ไปเรื่อยๆ
<laughs>
ปักลักแต่ว่าปักลัก
ปังปังครับผม
เออปักลักก็ว่าปักลัก
อ่า
อยู่ไปเรื่อยๆ
อ่า
อยู่เรื่อยๆ
อ่า
ไปบ้านนอกได้จ้ะ
เรื่อยๆบอก
เปลี่ยนเกิบอีกแล้ว
จะบอกว่าอยู่หลายปีมันก็ไม่ได้ต้องอยู่เรื่อยๆเนาะเขาตื่นเช้ามายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
นั่นบอก
ถามหาแล้วไม่ค่อยลุกไปข้างหน้า
ตั้งมา แล้วก็อันนี้บ้านด้วยนะฮะ เอฟ ซี
ค่อยกระเปิดอยู่เด้ตะกี้นี่กันอันนี้ผัดกินเงินค่อยจนหมดโซ่มันนั่นน่ะหมดไปสองร้อย
เอ้า
เติมน้ำตา
ที่เห็นคลิปว่าแมงทับภูไปฮอด
กินแต่เงิน
บกสแล้วเจ้าคือกลับมาไวแท้
อ๋ออยู่สองมือครับผม
ฮะ
อยู่สองมือครับผม
ไปว่าหากินฮอดสองมือเมื่อบ้านสองมือนึงบ่
<laughs> บอกไปไปนวนครครับไปเอาเอกสารนะครับผม
นวนคร
ครับ
จะเฮ็ดงานกรุงเทพบ่
ครับแต่ก่อนนะครับ
ลาออกแล้ว
ออกแล้วครับผม
ลาออกหรือถูกไล่ออก
ลาออกครับผม
แม่นบ่
ครับ
ไล่ออกก็ว่าบ่ว่าโอ้ยคุยกันดอก
<laughs> ลาออกครับลาออกครับผม
ไปที่ไล่ออกอะไรก็ว่าอยู่นี่
ซิ่งลาออกก่อนก่อนที่เขาสิไล่
<laughs>
แม่นบ่
ว่าถึงไล่ออกได้แล้วนี่นะ
อ๋อลาเอ่อลาออกครับผมลาออก
ซิ่งลาออกก่อนไง
งานหยังงานหยัง
อ่าอ่างานเฮ็ดปั๊มยางนะครับผมสายยางจังซี่นะครับผม
อ๋อเฮ็ดสายยางสายยางสีหน้ามานี่บ่
ครับผม ครับผม
โอ้ยข่อยว่าเจ้าถึกไล่ออกแล้วข่อยว่ามันลาออกดอก
<laughs>
ไห้แน่นอนตอนแรกนั่งไห้โอ้ยบ่อยครับ
คือเล่นข่อยแห้งแท้
นอนมารับแล้วงานนี้มันบ่
อืมครับ วางก็หน่อยนะฮะเนาะ
ได้ระดับเจ้าลุงมา ระดับเจ้า
พี่ มันเอาเอาลงลายพัดห้าอย่าง
เอาตีมาหน้าแม่แม่ สู้บ่ถอยมาแม่
มาแล้วแม่หมอ
วางไว้สู้บ่ถอยนั่น
มาแล้วโทรเช็คละ
ร้องเพลงก็จังสิเบิดนี่แม่เมื่อคืนนี่นะ โอ้ยเพลงมาเพลงให้กำลังใจ ฟังแห่งเศร้า เวลาพี่ต่อเนาะ
โอ้โห
สองสามรอบ ให้กำลังใจนะเพราะว่าให้กำลังใจแบบบ่ต้อง เอา ไปมุนเอาไว้จะได้กระเตะกระตีนขาดไปหน่อยฮะนะ มันคมอยู่ได้นะเห็นว่าแบบนั้นก็ได้นะ
ยังไม่ได้ไปเลือกนะฮะกางเกงกางเกงยีนนะครับพรุ่งน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ
บ่แล้วลากอัน ลากไม้บ่เล็กนั่นแล้วจะติเตะสนมันนะเนาะในประเทศเตะปูเตะสนไม่ได้น่ะ คมอยู่เด้อ บาดทะยักถามหาไป
เฮ้ย จัดบ้านเรียบร้อยยัง
ยังครับก็ยังจัดอยู่
ยังจัดอยู่นะ
ครับผม
กลับไปบ้านเป็นยังไงบ้าง กินข้าวอะไรที่นู่น
บ้าน เหมือนกันทั่วไปนะพี่มนา
นะ
ครับผม
ที่นู่นกินข้าวกับอะไร
ฮะ
ที่นู่นกินข้าวกับอะไร
ใคร
ที่ที่ที่นวนครเนี่ย
ก็กิน กินอาหารทั่วไป
แล้วไปพักอยู่กับใคร
กับพี่ ทำไมพี่ต้องซอกแซกผมด้วยเนี่ยฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศลุงพลมาบ้านทับภู
สิ่งเมตตาเนาะ
เปรี้ยวแล้วก็หยุด เปรี้ยวแล้วก็หยุด
วางเปลี่ยน
ใช่นะครับผมนะ
เอาลุงวางคน น้ำเป็นงานที่จังหอยป่วยนี่
เจ็บดีเลยได้ดิ
เก่ายังโจรพ้น
แต่เช้าเพื่อเพิ่นละทิ้งที่แรกกับนี้
โอ้ย
ว่าอะไรเพิ่นยินนิ่มประกาศอยู่แต่ละเช้า
มันหนาวมันหนาว
แม่ค่ะเลิกกันสามสี่ทุ่มแล้วนะหลังเนาะ
เจ็ดโมงคืนเช้าเนี่ย
วันนี้ทำมีสักอย่าง
สักคำที่มีได้บอกคุณด้วย
ครับ
เตรียมแบบไว้คือ อ๋อมันกำลังมาบอก
ออกมาแล้วนี่มึง
ไม่ต้องสั่งเขาเขามาบ่ายสามวันนี้ก็กลายเป็นบ่ายสี่ไปเลย
เอาเขาบอกว่า
ครับผมก็กำลังถ่ายคลิปอยู่นะ เอฟ ซี
ออกมาเหิงเติบเรียกว่า
ออกมาดูเถอะ
เขาหยอกหยอกพี่เขาเล่นเฉยๆนะฮะเนาะ
ฮะ เขาลงทาง
รถปูนจะมาตอนไหนเนาะยังไม่รู้เลย
รู้สึกดีใจไหม
ครับดีใจนะครับผม
ที่ลุงพลมาช่วยทำบ้านให้เนี่ย
ครับดีใจมากๆเลยครับผม
อันนี้นะ
ครับผม
เอาไว้คุณลง
<laughs> เอฟ ซี เราพูดตอบพี่ดีนะฮะ
เห็นไหมเนี่ยลุงพลมาช่วยทำบ้านให้เนี่ย
ครับผม
เป็นสิทธิพิเศษมากเลย
อ่าครับ
โอ้
อืม
ไว้ใส่เหี่ยวใส่บ่
แล้วก็ฝากช่องเพชรสมรทีวีนะครับ
อ่า
กลับมาเมื่อไหร่
ครับ ฮะ
กลับมาเมื่อไหร่
ตอนเที่ยงนะครับผม
มาตอนเที่ยง
ครับผม
มาจากไหน
มาจากนวนคร
ไปทำอะไรมาครับ
อ๋อไปมีธุระครับผม
ไปทำธุระมา
เลยนะคะวันนี้ลุงเขามาช่วยทำนะคะ
ไปทำธุระมาที่นวนคร
ครับผม
ตอนนี้ก็มาถึงกกอกแล้วเรียบร้อย
อ่าฮะ
ลุงลงมือทำเลยนะคะ
ใช่ฮะ
เฮ้ยยังไงมีเครื่องน้ำน้ำอุ่นมาขออาบน้ำด้วยนะ
อ่าฮะได้ได้ได้โอเคนะครับครับโอเคนะผมไม่หวงนะฮะเนาะ
เดี๋ยวต้องอาบด้วยมันหนาว
ครับ อืมฮะพี่แดง ถ่ายคลิปดิ
เอาพี่แดง
เป็นอะไร
เอารองเท้า
ทาสีบ้านสีอะไรครับ
ฮะ
ไม่ใส่รองเท้าแบบนี้
ผมยังไม่รู้เลยนะ
มันเป็นผนังปูน
ใส่รองเท้าผ้าใบนี่
มีสีในใจที่อยากได้ยัง
สีดำ
ไม่มีใครทาบ้านสีดำ
จริงผมชอบสีด
เออ ก็ไม่แน่เนาะอาจจะสวยก็ได้
จะเอาเข้ามาเก่าได้
เออ ไม่แน่นะขาวดำโทนขาวดำไงคลาสสิก
นั่นแหละครับจับด้ามเสียมแม่ต้องเฮ็ดในนั้นเฮ็ดนี่
คนก็มาช่วยทับภูนะ
แมงตะพูเฮ็ดเงี้ยเจ้าของมันคือบ่มาเฮ็ด
ไปเรื่อยจะของเฮ็ดจะของ
เฮ็ดเพื่อเจ้าของ
เสียมให้ด้วยน่ะ
นั่น
โอ้ยเฮ็ดเงี้ยผู้เจ้าแบบบ่มาจำมาบ่ายมันแม่นแนวเลยนี่
ลุงเรียกทัพภูทำงานเลยนะคะ
โอ้ย โดนแล้วไม่เฮ็ดเฮือนเจ้าของ
ครับเอาแล้วครับ
บอกว่าเฮ็ดเงี้ยเงี้ยตะพู
นี่เข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับเรามาดู การเคลียร์พื้นนะครับ เพื่อจะเททำพื้น บ้านแมงทับพลู
ลงมือเองแล้วนะคะทีนี้ทัพภูลงมือเอง
เออ นั่นแหละเพื่อนเจ้าของนั่นแหละ
โดนกดดันนะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่กวาดหนี้จากนี่แล้วก็กวาดลงมา
เฮ็ดได้ไหม
เอาเอาเกียร์ขึ้นหรือเกียร์ลงก็ไม่รู้นะคะทีนี้
เฮ็ดเงี้ยผู้เจ้าแบบบ่เฮ็ดบ่จับบ่บ่ายมันบ่แม่นเนาะ
ช่องเสือพามาอีกสิบไลค์ครบห้าร้อยนะครับ อีกสิบไลค์นะท่านที่ดูอยู่เสือพาไปนะอย่าลืมกระโดดไปเสือพามาด้วยครับ ท่านที่ดูอยู่เสือพาไปอย่าลืมกระโดดไปเสือพามาด้วยนะครับ ดันดันดันห้าร้อยไลค์นะครับ
ลุงมารอต้องช่วยใช่ไหมคะ ต้องช่วยถึงจะเร็วขึ้น
เลเซอร์ยังติดอยู่นี่ รับเลเซอร์มันนี่นะ เอาที่มันมันแห้งตะโกน ต่ำมันต่ำมันบอก
บ้านบ้านใหม่แมงทับพลูนะครับ เดี๋ยวจะเทปูนนะครับ
อืมเทปูนมาปรับพื้นที่ก่อน
เพื่อที่จะเทปูน
ที่จะที่ปูนนะครับ
ปรับระดับดินก่อน
อยากรู้จักช่างตั้มเขารู้จักคำว่าเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมช่างตั้มเขาถาม
เหนื่อยเมื่อยห้ามห้ามเหนื่อยห้ามป่วยห้ามตายพี่น้อง พอลี่สั่งห้ามมาแล้วนะ
ห้ามตายจังค่ะ
เมื่อก่อนลุงเนี้ยอันโอ๊ตเด้อพี่น้อง ผู้ใดหัวโจก จำได้นะคุณสุวิมลนะคะ
สั่งได้เหมือนอาหารปลาซอ
จากสหรัฐอเมริกานะคะ
ป้า ป้าซอยังสั่งไม่ค่อยได้เลยนะ
ซอก็สั่งไม่ได้
ตั้มสั่งได้ง่ายกว่า
อาหารมาหาที่ปลาซอสั่งได้ไหม
จังหวะดูอันนี้ ไปตอบก็ได้เลยคุณอายุสวัสดีนะคะ อาม่ากินของหวาน
สวัสดีครับสำสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับผม